ก็เป็นเด็กหญิงเรียนดีแต่นามสกุลยากจน แล้วเราก็เคยเจอสภาวะที่แบบพอเพื่อนรู้ว่าเราจนอะเราไม่ชอบสายตานั้นอะแล้วเราก็ไม่ชอบการพูดคุยกันแบบนั้นของเพื่อนอะไรเงี้ยเอองั้นไม่ให้รู้ดีกว่า ว่าเราจนว่าเราเป็นใครมาจากไหน แต่ตอนนั้นต้องบอกว่าพอเข้ามาเจอแสงสีอะและไอ้วันที่ตั้งครรภ์นั่นแหละพี่กันคือเหมือนกำติดจรวดเลย ทิ้งพ่อทิ้งแม่ ไปสบายเรากินสเต็กเราไปอยู่บ้านหลังใหญ่แต่เราลืมว่าพ่อแม่เราอยู่ตรงนั้นมา คนแรกที่คิดถึงวันที่ท้องนะคือแม่
ตอนท้องนี่อายุเท่าไหร่นะครับ
สู้ไปเลย สิบเก้าค่ะ คือมันพยายามสุดแล้วพี่กันคือมันไปต่อไม่ได้ละ
ครับ
เรารู้เท่าไม่ถึงการด้วย เราคิดน้อย เราวัยวุฒิน้อย วุฒิภาวะเราน้อย ทุกอย่างมันน้อยหมดอ่ะ
ซึ่งนั่นแปลว่าวันนี้เราต้องหางานทำแล้วนะ
ใช่ ทำอะไรดีล่ะ
นั่นแหละคำถามของพี่ครับ
<laughs> ก็เห็นคนเขาขายของออนไลน์เขารวยกันจังอะทรัพยากรที่ต้องใช้อะคือโทรศัพท์มือถือกับอินเทอร์เน็ตส้มโอมองว่ามันเป็นการสร้างความเท่าเทียมในการประกอบอาชีพนะ
ขออนุญาตถามรายได้ต่อเดือน
ถ้าไทยรวมต่างประเทศอยู่ประมาณเดือนละ สองถึงสาม ล้าน รีบสำเร็จเพื่อไปตอบแทนบุคคลอันเป็นที่รักของเราให้ทันเวลาในวันที่ท่านยังอยู่